เด็กผู้หญิงเล่นวอลเลย์บอลผูกคอตายใต้แป้นบาส
ชุดวอลเล่ค่ะแต่ไปแขวนที่แป้นบาสทำไมไปอยู่ที่แป้นบาสได้วะ
ต้องบอกเลยว่า Final Destination มันเป็นคอนเซปต์ที่มาอยู่ในเรื่องนี้
แต่ว่าตอนแรกที่เขียนมาคือ final เยอะกว่านี้
ก๊อปก๊อปก๊อปสวยเลยมันตอนเขียนบทไม่โคตรมันเลยอ่ะนี่แหละมึงเป็นอาจารย์ที่มึงทำกับเด็กมึงต้องผ่าน
ซึ่งซึ่งครูก็สมควรแล้วที่ต้องเจออะไรแบบนี้
สวัสดีครับผมจีน Viewfinder นะครับและคลิปนี้คือรายการที่ผมเรียกรายการนี้ว่ากว่าจะเป็นใช่ครับมันคือรายการที่เราจะเล่าเรื่องราวกว่าจะเป็นภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งครับโดยเฉพาะส่วนของวิธีการคิดครับว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยเวลาเขาตั้งต้นขึ้นมาเขาตั้งต้นมันขึ้นมาด้วยไอเดียอะไรได้หนังสือมาเหรอได้นิยายมาเหรอคนเขียนบทเริ่มต้นจะเล่าเรื่องราวเรื่องที่กำลังจะเห็นในหนังเนี่ยจากความคิดจากวิธีคิดเรื่องไหนและวันนี้นะครับเราจะมาว่ากันถึงกว่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม ครับ อย่างที่ทุกคนทราบดีครับว่าโปรเจกต์โปรเจกต์นี้เริ่มต้นจากภาพแค่ใบเดียวภาพจินตนาการถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดนักกีฬาวอลเลย์บอลแขวนคออยู่ใต้แป้นบาสสุดท้ายมันกลายเป็นหนังผีที่เกี่ยวกับการบูลลี่แล้วก็มีผีที่เป็นคนบูลลี่เองที่ตายนำไปสู่เรื่องราวฆาตกรรมปริศนามากมายเนี่ยวิธีการคิดกับกระบวนการคิดกว่าจะเป็นหนังเรื่องนี้เป็นอย่างไรเนี่ยผมมีสองคนครับที่จะมาให้คำตอบกับเรานั่นก็คือคุณคุยผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคนรับไอเดียเริ่มต้นมาพัฒนาต่อและคนลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้ทั้งหมดก็คือคุณก้อยคนเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับทั้งสองก่อร่างสร้างไอเดียจากภาพแค่ใบเดียวจนกลายเป็นภาพยนตร์เรื่อง Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม ได้อย่างไรเราจะไปดูกว่าจะเป็น Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม พร้อมๆกันครับ
เฮียจุ้ยแกนอนดึกเพราะดู Netflix ทุกวันนะครับแกแค่ดูหนังเยอะดูหนังเยอะแล้วก็จะมีจินตนาการแต่นี้จินตนาการแกเนี่ยมันคือการเป็นภาพโปสเตอร์บางคนคิดเป็นซีนแต่แกคิดเป็นโปสเตอร์มาตลอดแล้วก็นั่งนั่งคุยคุยกันแล้วแกบอกเนี่ยแกมีภาพในหัวอยู่อันนึงมีแบบ ผูกคอตายใต้แป้นบาสแต่แต่แกจะ advance กว่านั้นคือเด็กผู้หญิงเล่นวอลเลย์บอลผูกคอตายใต้แป้นบาสแล้วก็ภาพก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งยืนมองอยู่สุดยอดแล้วไอเดียหนังผมว่าโหไอเดียเฮียสุดยอดมากผมได้ร่วมงานกับน้องก้อยที่เขียนธี่หยดหนึ่งอะครับเพราะว่าน้องเขาเป็นนักเขียนนิยายวายแล้วก็เขียนบทธี่หยดแล้วผมรู้สึกว่าหนึ่งคือเขาเข้าใจผู้หญิงสองเขาโหดสัตว์
โหดสัตว์
โหดสัตว์มาก
โหดไปประมาณไหนครับพี่ในธี่หยดเนี่ยเขาเขียนอะไรอ่ะ
คือ ก็ถ้าในธี่หยดนะครับก็จะมีมือและหนังทะลุนะครับมีพวกล้วงปากล้วงฟันไอ้พวกหยีหยีฮะเขาเขาได้หมด
น้องผู้หญิงเขียน
ก็แสดงว่าถ้าเกิดโอเคมีแป้นบาสใส่ชุดวอลเล่ มีเลขสิบสามก็ต้องเป็นนักกีฬานักกีฬาวอลเล่อืมแล้วก็เราก็ไล่เรื่องได้แล้วว่าเหตุการณ์ต้องอยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยๆไล่ไปชุดวอลเล่ค่ะแต่ไปแขวนที่แป้นบาสอันนี้เราก็ต้องมาคิดว่าทำไมไปอยู่ที่แป้นบาสได้วะอันนั้นก็คือเป็นจุดที่ต้องคิดภายหลังพอภาพมันมาอย่างนั้นแล้วคิดแต่ว่าทำไมต้องเป็นวอลเล่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาคิดดูแล้วเออมันมันก็เป็นไอเดียที่เราก็ซื้อเพราะว่าถ้าพูดถึงบูลลี่มันก็ควรจะเป็นอะไรที่แบบ การกระแทกกระทันกันซึ่งการกระแทกเนี่ยโอเคกีฬาที่กระแทกมันก็มีเยอะแต่ถ้าเป็นกีฬาที่ <coughs> ต้องใช้อุปกรณ์สมมติ ปิงปองฮอกกี้ หรือแบบเทนนิสอย่างเงี้ย รู้สึกความโหดมันจะลดลงความกระแทกกระทันมันจะลดลงเพราะฉะนั้นถ้าเอาเร็วเอาแรงเอากระแทกเออวอลเล่เนี่ย work work แล้ว
เรื่องนี้มันพยายามหักสูตรทุกอย่างอย่างเช่นอย่างพล็อตพล็อตแรกก็คือผีคือคนที่บูลลี่เพราะฉะนั้นตัวละคร character stereotype เราจะไม่มีเราจะไม่มีเห็นว่าคนนี้เป็นคนที่มีรูปพรรณสันฐานที่ตัวโตกว่าคนนี้จะเนิร์ดคนนี้จะอะไรผมบอกคุยทีมงานขอสวยหมดขอหน้าตาดีหมดดูเพลินทุกคนจะมี airtime เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งที่คุณจะเห็นเป็นแพ็กเกจเหมือนดูเกอเกอร์กรุ๊ปเจอผีทุกคนจะมีเป็นผู้ต้องสงสัยหมด
แต่ความยากของมันคือเนื่องจากเขามีความเป็นผู้หญิงเหมือนกันหมด เอ่อแล้วเขามีความเทาๆเหมือนกันหมดความเทาของเขามันแต่ละคนก็เฉดไม่เท่ากัน ความยากคือจะทำยังไงให้มันสมมติเราเขียนบอกในใบ character ว่าคนนี้เทาเฉดเข้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนนี้เฉด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะนักแสดงไม่เข้าไม่เข้าใจแน่นอนตัวเราเองก็จะงงด้วยเวลาเขียนว่าเทาเจ็ดสิบคือมันต้องเร็วขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยกลับไปที่ character ใหม่กลับไปที่ backstory ของตัวละครว่าก็ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นเลยที่ไม่ใช่เทาเช่นถ้าจินในใบ character จินจะเป็นสีชมพูปนดำเหมือนกับสีน้ำมันที่ยังผสมไม่ดีค่ะเหลือบๆแบบนั้น ถ้าเป็นหงก็จะเป็นสีแดงเบอร์กันดีกับดำอะไรแบบเนี้ยพอเห็น character ต่าง character ชัดปุ๊บเขียนเรื่องไม่ยากแหละ ถ้าออนนี่เขาจะเป็นเด็กอ่อนๆหน่อยเขาก็จะเป็นสีเหลืองสดใส แต่ปนเขียวใบตองทำให้มันดูแบบเหลืองเน่าๆประมาณนี้ค่ะ ถ้าของกันจะเป็นสีน้ำเงินส้ม คือมีความเป็นผู้ชาย แต่พอน้ำเงินปนส้มอ่ะมันก็จะเน่าเหมือนกัน อ๋ออยากจะเป็นสีม่วงเหลือง เพราะว่าอยากเขาเป็นเด็กบ้านรวย สีม่วงมันสะท้อนความมีเงิน อืม เป็นสีหรูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่อยากได้ผีที่ makeup หนักเราอยากให้คนมันจำหน้าตัวนี้ได้เราไม่อยากให้ผีตัวนี้มันใส่คอนแทคเลนส์ตาผีเราอยากให้เห็นเขาแสดงแววตาจริงๆผีตัวนี้อะด้วยการแต่งหน้าน้อยแล้วเอา acting เข้าช่วยอะครับผีมันยังยังอยู่ในคอนเซปต์ว่าไอ้การมาหลอกคือการมายั่วล้อมันยังกวนกวนตีนอยู่อะครับ
ยังไงฮะเช่น
ปกติการการหลอกผีคุณจะเจอผีแล้วคุณก็วิ่งหนีแล้วมันก็จบอันนี้มันจะหลอกแล้วหลอกอีกในในซีนเดียวมันจะเอาให้แบบมันสะใจมันก็หัวเราะหลอกได้มันก็หัวเราะจนคุณแบบสยองขวัญคุณจนคุณขวัญก็เจอก็หัวเราะหลอกจนให้มันเสียสติกันให้สุดนะครับเพราะว่ามันจะหลอกให้สุดจนสุดท้ายมันครบวันมันจะต้องฆ่า
แล้วมันดูทำได้เยอะอะ
ผีบุษบาเอาได้สุดทางแล้วแต่ค่ะพี่คุยไม่ได้กำหนดว่าต้องแค่ไหน แล้วก็บอกว่ามันเฮี้ยนได้มากกว่าปกติสองเท่า เพราะว่านิสัยเดิมของเขาก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว ก็คือโหดอยู่แล้ว เป็นคนขี้บูลลี่อยู่แล้วสองก็คือเขาฟื้นมาได้ด้วยด้วยวิชา แล้วเขามีความแค้นส่วนตัวด้วย มันก็เลยกลายเป็นแบบคูณสองคูณสามไป เพราะฉะนั้นมันก็แบบไม่มีเพดาน ก็เขียนไว้ในบทว่าเกิดวันตายแล้วก็ ระบุตัวเลขระบุอะไรนามสกุลความหมายทุกอย่าง ชื่อบุษบาถูกกำหนดไว้แล้ว เขียนนามสกุลชื่อชะอ่ำเพราะว่าชะอ่ำมันหมายถึงแบบความมืดมนเฉอะแฉะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องบอกเลยว่า Final Destination มันเป็นคอนเซปต์ที่มาอยู่ในเรื่องนี้เพราะว่าหลังจากพี่อุ๋ยนนทรีทำเรื่องแม่นาคนางนาคพระโขนงผีบีบคอคนไม่ได้แล้ว
ทำไม
ก็สมัยก่อนหนังไทยผีบีบคอคนได้ควักไส้ได้อะ
แล้วทำไมหนังพี่อุ๋ยทำให้บีบไม่ได้อะ
ก็พี่อุ๋ยเหมือนทุกคนเข้าใจแม่นาคผิดแล้วทุกคนก็อุบัติเหตุตายจนจนชัตเตอร์ก็ทำอย่างนั้นทุกคนฆ่าตัวตายเพราะโดนผีหลอกบอกเฮ้ยโต้งก็ทำทุกคนทำบริบทผีไทยที่เคยบีบคอคนแล้ว mindset คนเราก็เปลี่ยนผีไม่เคยบีบคอคนเลยอะ
พี่คุยให้โจทย์มาค่ะว่าอันนี้ขอกลิ่นเป็น Final แต่ว่าตอนแรกที่เขียนมาคือ Final เยอะกว่านี้ feel มันจะคล้ายๆกับ I Know What You Did Last Summer เออที่แบบตัวละครมันมีอดีตอะไรบางอย่างร่วมกันตายอย่างไร แล้วหลอกยังไงอ่ะมันคือคิดอีกชั้นหนึ่งคือตอนแรกก็คิดแบบละเอียดกว่านี้พี่บอกว่ามันมันเยอะ
รายละเอียดกันเลยไหมฮะว่าเราจะตายแบบไหนได้บ้างดีอย่างเงี้ย
สิ่งที่เราคิดก็คือขอให้เป็นภาพใหม่ที่สุดไม่ไม่ไม่เคยมีการตายแบบนี้ในเอาเอาแค่หนังไทยแล้วกันเดี๋ยวหนังต่างประเทศบางทีผมดูไม่ครบเดี๋ยวอาจจะแบบก๊อปก๊อปก๊อปซวยเลย
เรื่องนี้มันจะไม่ได้ตายแบบเหมือน Final ที่แบบตายรายคน มันจะไทม์ไลน์มันจะ beat มันจะเร็วแล้วไทม์ไลน์มันจะแบบเหมือนค่อนข้างซ้อนกันจะบอกว่าเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบไม่ได้แตกต่างมากว่าใครจะตายก่อน
เยอะครับมีบางซีนที่ต้องตัดทิ้งไปเพราะว่าผมให้แฟนดูแล้วเขารับไม่ได้ส่วนเวลาผมคุยไอเดียผมก็ลอง test ดูเฮ้ยมันมีซีนนี้เว้ยผีแม่งหลอกอาจารย์เว้ยให้อาจารย์มาหอประชุมแล้วแม่งถกกางเกงเลยตัดแล้วจูมันขาดฮะตาย insert จูเลยแฟนบอกโอ้มาดีทั้งเรื่องแล้วทำไมมาซีนนี้ผมเลยต้องตัดแบบตัดซีนที่จูขาดตายไป
พี่พี่ แล้วทำไมต้องใส่ตอนแรกคิดว่ามันได้เหรอพี่เนี่ยคิดเอายังไม่ได้เลยเนี่ย
มันตอนเขียนบทไม่โคตรมันเลยอ่ะนี่แหละมึงเป็นอาจารย์ที่มึงทำกับเด็กมึงต้องจูขาดตาย
อันนี้ spoil เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ใช่แต่แต่แต่ตัดทิ้งไปแล้ว ตัดทิ้งไปแล้ว คือแฟนบอกเฮ้ยลองคิดดิท่านมันเด็กไปดูว่าเด็กมสองมสามแล้วเห็นจูตัวเท่าบ้านอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะ
เห็นขนาดนั้นเลยพี่
โหจูขาดแล้วมันปักอยู่ในถังขยะฮะผมบอกว่าให้เอาอันเล็กๆมันเอาจูม้ามา <laughs> มันเริ่มเลย
โอ้ของเอาเอาของจริงมาพี่
ป่าของปลอมเพราะแต่มันใจเหมือนม้าเลย
ของปลอม เอาไปม็อกมาซะใหญ่เลย
<laughs> มันก็ดีนะครับนักแสดงก็ยอมแก้ผ้าอะไรขนาดแต่สุดท้ายเขาผมก็ต้อง research กับพวกผู้หญิงที่เขารู้สึกว่ามันเขาบอกมันมาดีตลอดแล้วว่าแล้วมันมาสะดุดอะมันอาจจะพาพาเขา down ได้รู้สึกว่าจะไม่เอาใจช่วยแล้วก็อาจจะหยีในซีนต่อไปว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
มันล้ำเส้น
ใช่ใช่ผมว่ามันล้ำเส้นตอนเขียนบทมันมันมากครับ
คือตอนแรกซีนเนี้ยก็ คิดไว้แบบหนึ่งแต่พี่คุยอะบอกว่าเอาเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วที่ถอดกางเกงออกมาเฉยๆเนี่ยมันเป็นมันเป็น final อีกแบบหนึ่งไอตอนแรกที่ก้อยคิดอะคือ บุษบาคือเขาเขาโดนครูทำแบบไม่ดีไม่ร้ายใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าครูอย่างเงี้ยมันต้องเจออะไรสักอย่างที่แบบสมน้ำสมเนื้อ อันนี้คือเข้าร้านเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวไข่เนื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีมีดสับใช่ไหมคะตอนแรกก็คิดว่าบุษบาขึ้นคอมแล้วก็ เอามีดตัดเลย แล้วแบบกระเด็นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
กลางร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่ใช่แล้วพี่คุยบอกว่าเอ้ยเอาเปลี่ยนเป็นเครื่องตัดหญ้าดีกว่าตัดหญ้า feel Final Destination แบบเออแบบนั้นก็คือเป็นอีกอีกอีกโลนึงแล้วค่ะ
อ่าฮะ
เราก็เปลี่ยนโลไม่เอาก๋วยเตี๋ยวละเปลี่ยนเป็นสวน
อ่า อ่าอ่า
อ่าเสร็จไปไปมาพี่คุยบอกว่าถอดกางเกงดีกว่าถอดกางเกงเฉยๆพอคือไม่ต้องตัดโอ้ย
ไม่มีฉากตัดด้วย
เย่แต่ไม่ได้ใช้
แต่ไม่ได้ใช้
เสียใจมาก
เพราะว่าภรรยาพี่คุยไม่ให้ใช้
จริงเหรอโธ่ เสียดายมันควรจะกระเด็นไปเลย ควรจะกระเด็นเลือดฉูดตอนแรกจะตัดเป็นริ้วๆด้วยแต่ก็เออจะโหดไปอะไรอย่างงี้แกควรจะต้องโดนแบบเลือดกระฉูดอะไรอย่างงี้แต่ก็อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรประมาณนี้ก็โอเคก็ได้อับอายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโจทย์ที่คุยเช่นกันที่บอกว่าผมขอเซอร์ไพรส์ทุกสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยขอหักทุกสามสิบนาทีแบบฮะไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งจะไปคิดยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่นะคะอะไรอย่างเงี้ยมันค่อยๆเหมือนดินน้ำมันที่แบบค่อยๆปั้นนะคะแล้วตอนแรกเหมือนอยากจะปั้นถ้วยออกมามันกลายเป็นแจกันอะไรอย่างเงี้ยเราถามว่าจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหน มันตอบไม่ได้เพราะว่ามือมันค่อยๆขยับแล้วสุดท้ายทรงมันสูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละโปรเจกต์มันมีคุณค่าของมันแหละ อย่างน้อยมันไม่ประสบความสำเร็จใน box office ก็ขอให้มันประสบความสำเร็จในเรื่องของแง่ของการที่คนได้ดูแล้ว รู้สึกว่าเออเห็นคุณค่าเห็นความสนุกของมันว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนูได้แค่ม้าหมุนเองอะพี่
ปกติชีวิตชีวิตจริงก็มีแต่เพื่อนผู้หญิงอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดา
ดึงออกแล้วทำไมแล้วเนี่ย
สุดท้ายท้ายสุดผมเองไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม เนี่ยจะจบลงด้วยการประสบความสำเร็จทางด้านรายได้หรือไม่ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมว่าอย่างน้อยๆ Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม นี่คือหนังที่ตั้งต้นทำให้เราเห็นทิศทางของสตูดิโอหนังหน้าใหม่อย่าง สิบสาม Studio หรือว่า สิบสาม Studio ครับเพราะอย่างที่ทั้งผู้กำกับแล้วก็คนเขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้บอกนะครับว่าจุดมุ่งหมายสำคัญของการเล่าเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในหนังเรื่อง Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม รวมทั้งผลงานเรื่องต่อๆไปในอนาคตของ สิบสาม Studio เนี่ยจุดมุ่งหมายหลักสำคัญเขามีอันเดียวครับความบันเทิงครับอย่างที่คุณคุ้ยบอกในการเขียนฉากนั่นแหละถึงแม้ว่าฉากบางฉากจะตัดถูกตัดออกเพราะว่าความเกินเลยอย่างไรก็ตามนะครับแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเพราะว่าคนทำเนี่ยเขารู้สึกว่า นี่มันชิบหายเลยนี่สนุกมากเลยเขาแค่อยากจะถ่ายทอดความสนุกความบันเทิงในแบบของภาพยนตร์สยองขวัญหนังผีอย่างไทยให้เราได้ดูกันนะครับติดตามต่อไปครับว่าผลงานของสตูดิโอนี้จะเป็นอย่างไรนะครับใครยังไม่ได้ดูผมว่าน่าสนใจนะครับส่วนใครดูแล้วมีรายละเอียดหลายๆอย่างครับที่ผมว่าใครยังไม่ได้ดูผมว่า Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับคุณจะชอบในประเด็นคุณจะซื้อไม่ซื้อไม่แน่ใจแต่สำคัญที่สุดคือคนทำเขาตั้งใจให้มันสนุกและส่วนตัวผมรู้สึกว่า <laughs> มันสนุกจริงๆครับและนี่คือทั้งหมดของกว่าจะเป็น Attack วิญญาณเลขที่ สิบสาม จากผมจีน Viewfinder คลิปหน้าเราจะมากว่าจะเป็นหนังเรื่องไหนรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนสวัสดีครับ